น้องบอกไม่ถงไม่ถามกูสักคำ จะกอดกูเนี่ยไม่ถามกูเลย น้องนายอ่ะ แค่โครโมโซม XY ก็ได้รางวัลแล้วค่ะ
อย่างนี้ใช่ไม่ใช่ โอเคไหม ก่อนอื่นเลยเราต้องทำการแตกไปก่อน แตกความเร็วตรงนี้กับตรงนี้ใช่ไหมครับน้องครับแตกกันที่หน่อยเร็ว1 2 3ปลาฉลามขึ้นบก ตรงนี้กลายเป็น20ตรงนี้เป็น1ใช่ไหมได้20 15ไซน์เซต้าไว้
มีทั้งหมดกี่ tense นะคะ12 tense โอเคพวกเราได้แล้วเนาะได้แล้วนะ อีกหนึ่งครั้งเด็กๆขอดังๆค่ะพร้อมกัน3 4 tense มีทั้งหมดอ่ะ12 tense Present past และ future simple คอนลาบาเพอเพอคอนอา simple คอนลาบาเพอเพอคอน ดีมากค่ะเด็กๆคะมาดูอันแรก
สวัสดีครับวันนี้เราก็มาสัมภาษณ์เด็กที่หน้าตาดี100 คนนะครับนะน้องครับมาครับน้องนิดนึงครับน้องเรียนกับเราเป็นอย่างนี้เป็นยังไงบ้างครับ
สนุกมากค่ะที่เขามีวิธีการสอนแปลกๆ แล้วก็ทำตัวแปลกๆ
แปลก
ที่เขาทำตัวแปลกๆ
แปลกๆ
แล้วแบบเวลามันไม่น่าเบื่อค่ะเรียกร้องความสนใจ
ไม่น่าเบื่อนะครับนะแต่น่ารำคาญนะครับนะอ๋อไม่ใช่นะครับนิดนึงครับน้องแล้วน้องครับน้อง
ค่ะพี่เขาก็สอนดีนะคะเหมือนเป็นดีเจมาสอนนักเรียนเลยค่ะ
พี่เขานี่คนไหนครับ
พี่น้ำค่ะสอนเทคนิคที่รัดแบบง่ายๆ5 นาทีออกอะไรอย่างเงี้ย
แล้วถ้าเกิดเป็นอย่างวิชาอื่นนะครับน้องมีความคิดเห็นยังไงครับ
วิชาอื่นเหรอคะวิชาอื่นก็พี่เขาสอนดีค่ะทุกวิชาเลย
นะครับน้องเขาเขียนสคริปต์มาแล้วครับพูดได้แค่ประโยคเดียวนะครับ
เข้าใจค่ะ
เขาสอน
<laughs> ล้อเล่นนะนิดนึงครับน้องขอบคุณมากครับแล้วถ้าเกิดอยากถามว่าถ้าเกิดยังมีโครงการอย่างเงี้ยน้องอยากให้มีต่อไหม
อยากให้มีต่อนะคะ เพราะว่าก็อยากให้น้องรุ่นต่อไปได้เรียนเหมือนกัน เพราะรู้ว่าหลายคนไม่ชอบในวิชาที่พี่เขาจัดมา แต่ว่ามีวิธีการสอนที่ดีก็ทำให้เรียนได้ดีขึ้นค่ะ